ว้ายข้าวไหมค่ะ
หยุด หยุดเลย กินไปอย่าบ่น
ถ้าไม่อร่อยอย่าบ่นนะ
กินไปอย่าบอก
ทำอะไรเดี๋ยวเราต้องเตรียมพร้อมให้มันพร้อมไม่ใช่มาหาตอนทำจะแก้ไขเลยไหมทำให้ดีแก้ไขให้ถูกต้อง กินไปอย่าบ่น
เฮ้ยอย่ามาเห็นแล้ว มันเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวแล้ว
กินไปอย่าบ่นกินไปอย่าบ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เซนคอะไรคะวันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนีอีกแล้วค่ะ
แล้วก็อยู่กับเชฟวิกกระทะเรื่องคนเดิมนะคะ
เย้
ซึ่งเราบอกว่าวันนี้เราอยู่กันที่ต่างแดนต่างที่ต่างถิ่น
ไม่ใช่ เราอยู่ที่ตลาดสีลมเขาเขียนชัดเจน
อะไร อุ้ยจริงด้วยเราอยู่สีลม
สีลมอ่ะๆไม่รอเล่นแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่
L A
LA คิดถึงอาหารไทยมากอยู่เมกามาจะเดือนนึงแล้ว
อืม
ที่ LA เขามีตลาดไทย
ไทยทาวน์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาก็คืออยู่ที่ LA อยู่ที่นี่ตรงนี้ที่ฉันยืนอยู่
ตรงที่เรายืนอยู่ มันจะเหมือนอยู่ไทยขนาดไหนชะพร้อมยังขนมเบื้องเพิ่งทำสด
มึงขนมบ้าบิ่น อร่อยมาก
อร่อยมาก
เฮ้ย เหมือนอยู่ไทยจริง ๆ ด้วย
จะบอกเราที่เราอยู่ตลาดสีลม
เหมือนซื้อที่ตลาดบองมาเช่ที่สีลม
อ่ะมามามาแต่ก่อนไปเดี๋ยวไหว้พระพรหมหน่อยเพราะมีพระพรหมอยู่ตรงนี้ด้วย
มึงเอ้ย มีพระพรหมที่ LA
กราบสวัสดีก่อนความขลังอยู่ตรงนี้แหละ
แต่นอกจากพระพรหมเนี่ยมีพระสงฆ์ด้วย
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี
ชิงช้าสวรรค์ contest
เฮ้ย มีหนังสือพิมพ์ไทย สยามทาวน์
อันนี้คือแจกฟรีเลย
แจกฟรีมีข่าวที่ไทยด้วย
จะบอกว่าเป็นข่าวที่ไทยด้วยแล้วก็เป็นข่าวในอเมริกาด้วยเฮ้ยแต่เข้ามามันใหญ่มากเลยอะ
เราจะทำเมนูอะไรยังไม่รู้เลย
เราหาผู้ช่วยเถอะมันเดินไม่เป็นเองไม่เป็นอะ
มึงต้องมีผู้ช่วยละ
คนนี้ไหม Excuse excuse me sir
Excuse me sir
sir
Can speak Thai
you can help me
little bit little bit little bit
เว้าไทยได้บ่เว้าลาวได้บ่
little bit little bit poquito poquito poquito
แนะนำแขกรับเชิญก่อนไหม
อ๋อต้อนรับแขกรับเชิญนะคะ เจอ้ำค่ะอัมมี่อัมตาอัมอวยอัมอ้วยอัมอ้วยอัมห
เออ
สวัสดีค่ะ
มวย
เอมมี่
เวลารายการอะ เขาจะขึ้นชื่อกับอาชีพ ตรงนี้ขึ้นอาชีพอะไร
ให้ขึ้นอาชีพอะไร
ขายบริการเป็น passion แต่ว่างานหลักเป็นบาร์เทนเดอร์ค่ะ
เอ
เออ
อ นะคะอ่ะและนี่ก็คือผู้ช่วยในเทปนี้ของเรานะคะ ในการทำอาหารไทยใน LA
อย่าเพิ่งเลือกแป๊บหนึ่งใจเย็นโอ้อเมริกามานานแค่ไหนแล้วคะ?
โอ้ยโอ้ยเอาละ อยู่อเมริกาตอนนี้ก็ห้าปีกว่าแล้วค่ะ
อุ้
แต่ว่า
อ๋อ
ย
ย้ายมา LA ได้ประมาณหนึ่งปี
ยังไงแล้วอ่ะ ฉันฝากไว้ด้วยนะ ฉันคิดถึงอาหารไทยยังไงแล้วว่าเชฟวันนี้ไม่ใช่เป็นเชฟวินะเป็นเป็นเชฟเอมมี่
อืม ใช่ ฝากด้วยนะ เพราะว่าฉันคิดถึงอาหารไทยมาก ฉันกินร้านไหนก็ไม่อร่อยเหมือนไทยเลย
เชื่อเลยจ้ะ เชื่อมือ เชื่อมือเชฟเอมี่เลยจ้ะเจอกัน
เลิศ
อันนี้นะคะหนึ่งกรัมนะคะก็คือแปดสิบเก้าเซน
เกือบ
ก็
ก็
สามสิบบาท
คืออันเนี้ย 30 บาท ที่ไทยเท่าไรวะ?
โอ้สิบบาทมั้งห้าบาทสิบบาทเนี่ยกรัมสามต้นเนี่ย
เออ
เดี๋ยวขอเล่าก่อนว่านี่กี่บาท คนดูงงแล้ว อันนี้นะคะหนึ่งจุดเจ็ดก็มาสองเหรียญก็คือเจ็ดสิบบาทไม่ถูกนะ
เออ
ใช่
บอกซอยสองบอกซอยสอง
ผักชีผักชีเท่าไรที่เนี่ย ผักชีไทยแพง
หนึ่งเหรียญอย่างเงี้ยนะ
แต่ผักชีที่ไทยอ่ะแพงนะเป็นผักที่แพงมาก
มันไม่สดนะ
ตอนสมัยหนูขายของกับแม่อะเคยเจอผักชีโลนึงแบบร้อยยี่สิบ
ก็แพงแล้ว ปัจจุบัน 300 ค่ะ
ใช่
ผักชีที่เนี่ยมันไม่หอมเท่าที่ไทยอะ
ใช่กลิ่นมันไม่หอมของที่ไทย ของที่ไทยอ่ะอยู่แค่เนี้ยก็คือได้กลิ่นแล้วอะ
ใช่
ติดไม้ติดมือแต่เนี้ยไม่ติดเลย
ฉันชอบเห็ดสด ฉันชอบเห็ดสด ใส่เห็ดสดลงไป
เอามามะนาวเออเอามะนาวมาแนนเลือกลูกแบบที่มันนิ่ม
นี่นิ่มมากเลยเนี่ย
โอ้ย
ๆเออโอเค
จะบอกว่าเวลาเลือกมะนาวจริงๆอ่ะให้เลือกผิวเข้มๆแบบนี้นะหลายคนอ่ะเลือกว่าแบบอุ้ยบีบแล้วมันนิ่มๆจะแบบน้ำเยอะแต่จริงๆอ่ะน้ำเยอะแต่มันไม่ได้คุณภาพนึกออกปะถ้าจะเอารสชาติมะนาวจริงๆที่มันแบบดีๆอ่ะคือต้องเลือกผิวเขียว
เนี่ยเหรอ นิ่ม อ้าว
ตัดกลับไปช็อตเมื่อกี้ที่อ้ำพูดว่า
แนนเลือกลูกที่มันนิ่ม
สรุปรายการชื่อรายการอะไรคะ?
ๆกินไปอย่าบ่น
แล้วมึงบ่นทำไมคะอีเชฟค่ะ
อย่าบ่นค่ะ มองใส่ผงชูรส
ค่ะ
ใส่ผงชูรสด้วย
นี่มีเมนูอะไรบ้างคะเชฟ
โอ้ยตอนนี้มีสี่อย่างอะพอมาผัดกวางตุ้งชะอมไข่น้ำพริกกะปิ แล้วก็ต้มยำ แล้วก็ยำหมูยอใส่ไข่แดงเค็ม
น้ำพริกกะปิมาตอนไหน อ๋อ ซื้อสำเร็จ อีเหี้ย อีน่า
ถ้าในไทยซื้อผักชี
ลากใช่ปะ
แล้วก็จะได้รากมาฟรีๆแต่อันนี้
เออแต่อันเนี้ย
ก็ขายแยกเท่าไร?
อันนี้พี่หอมทำอะไรนะ
หนึ่งเหรียญสามสิบบาท
พี่หอมทำอะไรนะ
พอเหรอมึง?
พอนิดเดียวเอง
น้ำแดงเฮบูบอยนะคะ อยู่ที่โลตัสบ้านเราก็สามขวดร้อย มานี่คือหกหกเหรียญคือตอนเนี้ยอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ปะคือของไทยหมดเลย หมดเลย หมด แล้วก็หมดเลย มาม่า
เฮ้ย
ไว
มีหมดทุกอย่างจริง ๆ ด้วยค่ะ ไม่รู้ที่ไทยห่อเท่าไร แต่อันนี้ก็คือ 100 กว่าบาท แต่ก็ต้องเข้าใจว่าเขามีค่าแบบ
ๆชิปปิ้ง
นำเข้าใด ๆ
คือค่าครองชีพที่เนี่ยมันสูงเพราะว่าค่าภาษีเขาจ่ายภาษีแพงแต่ว่าค่าแรงก็สูงด้วย
ใช่
พี่นางกวัก
แล้วก็ยังมี
แต่นี่จ้ะ
พวงมาลัย
มี
แล้วก็
พวงมาลัย
ดอกไม้จันทน์
ดอกไม้จันทร์
คือครบ
ผงวิเศษ ยาสีฟันอรุณ เฮ้ย ที่ไทยเคยเห็นปะ
แทบไม่เห็นแล้ว แต่ว่ามีที่นี่นี่แหละ
เฮ้ยหรือว่ามันจริงอย่างที่ยายอ้ำบอก
ของที่แบบที่ไทยหายาก แต่ที่นี่มี
หมูสับนะคะ ที่นี่ห้าเหรียญครึ่งโล ก็คือประมาณเกือบสองร้อย
เออสอง ก็ราคาเท่าที่ไทยนะตอนเนี้ย
จริง
หมูแพงโอ้ ใหญ่มาก ก็คือมีขายทุกอย่าง บาทพงบาทพระ ขัน โอ้ย อันนี้ก็มีบายศรี เอาจริงนะ คือเหมือนอยู่ไทยเลย เหมือนแบบร้านแบบทุกอย่างยี่สิบแบบนี้ขายทุกอย่างจริงดูดิ เฮ้ย หมูกระทะ <laughs> ถ้าใครมาเนี่ยก็คือห้ามพลาดต้องมาที่นี่เหมือนกันนะ ไทยทาวน์เนี่ยในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเลิศเริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ แม่ครัวหัวป่าแม่ค่ะ
ต้องบอกว่าวันเนี้ยฉันจะเป็น head chef
ฮะ
ฉันจะเป็นคนสั่งทุกคนให้ทำ ฉันจะไม่ทำอะไรเลย
เอ้ย
ฉันคือเชฟป้อม
ไปล้างจานก่อนตอนเนี้ยวุ่นวายเกะกะ
ห้ามใช้เชฟ
โอเค
เมนูที่พี่คณานะคะ อีกหนึ่งท่านเชฟนะคะที่ทำ
ไหนวันนี้ทำอะไรดูสิ วันนี้ทำอะไร วันนี้ทำเมนูอะไร
ต้มมะระจานนี้ทำให้หนูมายืนอยู่ตรงนี้ได้ค่ะเชฟ
คิดว่าเมนูนี้อะไรอร่อย
เมบีผักชีลาวอร่อยสุดค่ะ อุ้ยมีรากผักชีอีกปะมันต้องมันต้องต้มในมะระนะ
จบแล้วไหม
ว่าเพื่อนข้างโพเดียมของคุณหยิบอุปกรณ์มาไม่ครบ คุณจะให้ไหม
ไม่
โอเคให้จบ
อ่า
เอาไปเลยรากผักชีเนี่ย
หรอ
มันคือ the best ของ ingredient ของเราในวันนี้ มันคือส่วนประกอบหลักและสำคัญที่สุดในทุกเมนู
เทปนี้น้องแนนจะไม่ค่อยออกกล้องนะคะทุกคนเพราะแนนเป็นตากล้องถืออยู่ อีกอย่างหนึ่งฉันไม่อยู่ตรงนั้นอะฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกัน
ทำอะไรไม่ได้
ฉันเป็นคนถือกล้องละกัน
เมนูนี้คุณทำอะไรนะ
ไข่ชะอมหรือชะอมไข่
ยากแล้วไก่กับไข่อะไรก็คือกกัง
อ่ะ ไข่ชะอมหรือชะอมไข่
คนอื่นเรียกกันว่าไข่ชะอมหรือชะอมไข่ในในพิมพ์กันเข้ามานะคะ
เฮ้ย
ความนัวของเราอยู่ตรงนี้
อุ้ยอุ้ย
ว้ายอันนี้
อุ้ยไม่เอา
ใส่ได้ โอ้ยหงุดหงิดว่ะ
ออกเอาเอาช้อน
เป็นกระเทยจริงปะเนี่ย
ก็ดูเนี่ยอย่าเรียกว่าเป็นกระเทยเมื่อกี้นึงอะพบแพทย์
ถ้าไม่อร่อยอย่าบ่นนะ
กินไปอย่าบอนหอม
เพื่อให้น้ำมัน เออ จะบอกว่า
ทั้งหมดเนี่ยที่เราเตรียมของกันไปอะสี่พันหกอ้ามทำไมอ้ามเป็นเชฟได้เนี่ยเล่าก่อน
คือแต่ก่อนน่ะ เป็นคนน้ำหนักเยอะ เป็นคนชอบกิน แม่ก็เลยสอนให้ทำกับข้าวมาตั้งแต่เด็ก แล้วพอย้ายมาต่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องทำเองเพราะว่ากับข้าวมันแพงเรียกมันแพง
ไปทำอย่างอื่นไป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 เดี๋ยวกูทำเอง
คุณแม่อะยังไงอะ
ที่อยู่ที่แห่งเนี้ย วิเป็นใหญ่
คุณจะเอาอะไรตักหมูยอขึ้นมาจากกะละมังเตรียมหรือยังทำอะไรเดี๋ยวเราต้องเตรียมพร้อมให้มันพร้อมไม่ใช่มาหาตอนทำแต่เห็นไหมเห็นไหมหาอะไร
เตือนแล้วใช่ไหม
หาอะไร
ใกล้เป็นรูปเป็นร่างยัง
เห็นหรือยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีแต่สิ่งเดียวที่เขาเป็นรูปเป็นร่างตีกัน
เขาบอกครอบครัวทะเลาะกันแปลว่าเรารักกัน
อาหารจะอร่อย
อาหารจะอร่อย
ครัวเสียงดังอาหารจะอร่อย
จริงๆครัวเสร็จ
หรอ
อันเนี้ย
เชฟอ้ำคะแนนกินค่ะ
ไม่กิน
มีแดก
ไม่กินใครกันไม่เดือ
วะ
เฮ้ย
ข้าวไหมค่ะ
ยังไม่ไหม้เลยโอ้โห
อีเหี้ย
มึงไหมแล้วต้องคนบ้าง
มือมันยังไม่ไหม้น้ำมันยังล้นอยู่เลย คนเอง
มันไม่ใช่ข้าวต้มนะ มันเป็นข้าวข้าวสวยป่ะ
เออ
หยุด หยุดเลย กินไปอย่าบ่นโอ้ยรำคาญ
ความวุ่นวายบังเกิดไม่หยุด มามามาน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วป่ะ มาละมาละนางเอกของงานนี้
ใส่แล้วห้ามคนนะ น้ำซุปนี่ต้องใส่นะ เยอะไหม น้ำซุปเยอะไหม
เยอะค่ะเชฟ
จะออกไหม
ไม่ออกค่ะ
แก้ไขยังไงถ้ามันล้น
เทออกค่ะ
จะแก้ไขเลยไหมทำให้ดี แก้ไขให้ถูกต้อง กินไปอย่าบ่น
วุ่นวายมากวุ่นวายมาก นี่เตาเตาเปิดทำไมคะ เตาเปิดทำไม ข้าวข้าวข้าว
บอกแล้ว
อุ๊ยข้าวสวยมากอ๋อรอรอรอ
เห็นไหม
อืม
ถูกต้องตามกฎหมาย
อุ้ยละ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 
มันต้องเผ็ดกว่านี้
แกระวังร้อนนะ
ไม่ได้ชิมหรอก อะไร
ได้ยัง
อะไร
อร่อยพอแล้ว
อะไร อะไรเลย วิธีการทำเทปนี้นะคะ ก็จะไม่มีเลยเพราะว่าเทปมี 3 คน เราไม่สามารถใส่วิธีได้เลย
เราต้องคั่วก่อนนะคะ
อันนี้คืออะไรกับอะไรบ้างคะ
เราต้องคั่ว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 มาก่อน อันนี้มี coriander ค่ะ เม็ดผักชีกับเอ่อ black pepper เราจะเอามา toss ก่อนนะคะ
ทอสคืออะไรอะ
เอ่อแบบว่าเอามา
ทอด
อ๋อทอด เอามาทอด
ใส่ลงไปได้เลย
เฮ้ย ไม่หั่นหน่อยเหรอ
ไม่ผ่านหน่อยเหรอเดี๋ยวมันเปื่อยเดี๋ยวมันเปื่อย อันนี้กินได้
ฮะ
เออนี่ไง หวานมากหอมกรุบอร่อย
ทำไงหนูทำไงหนูต้มน้ำเชื่อมไว้ไงเห็นไหม
ฮะ
ไม่เอาข่าวบอกตอบเราเราได้รู้
แต่จริงๆนะมะเขือเทศที่เนี่ยกิน
นี่มันกี่โมงเอง
อร่อยเนาะ
ได้มะเขือเทศที่ไทยอะมันจะมีความแบบกลิ่นมะเขือเทศอะมันขึ้น
มึงว่าอะไร
แต่กลิ่นมะเขือเทศที่เนี่ยไม่มีแต่มีรสชาติมะเขือเทศงงปะ
อุ้ยเราทำเก่งจังเลยอะ มันดูมี texture ของกระเทียมของอะไรอย่างงี้เนาะ
มาดามเคยบอก
ใช่เดี๋ยวเวลาราด
อู้น้ำเดือดแล้วค่ะเจ๊
ถึงขั้นตอนการปรุงแล้วฮะ
เฮ้ยพริกเท่านั้นเลยเหรอวิ
แซ่บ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 ต้มแซ่บ
กูไม่กินเผ็ดบีบไปเลยสิเหยาะทำไม
มึงขวดแก้ว มึงจะเข้าไปยังไง โอ้โหไม่ได้หักมั้ง
เฮ้ยวิมันเปรี้ยวไปบอ
แซ่บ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 ต้มแซ่บ
หวานมันต้องตัดด้วยเปรี้ยว
แกะเปลือกกุ้งไว้เลย
พี่นาแกะเปลือกกุ้งอะมันทำให้กุ้งอะมันไม่จุยซี่
ไม่เป็นไรแกะไว้ฉันสามตัวที่เหลือใครอยากกิน
กินไปอย่าบ่นนะ ไม่แกะ
ฮะเติมอีกเหรอ
ถ้า
บุญเติม
ถ้าจะแกะไปกินร้านเออร้านนี้ไม่แกะ
เริ่ม
เรื่องมันไม่เค็ม
อะแสบคอ น่ากินมาก
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเราใส่มะนาวด้วย
ดูดิ
จะบอกว่าเคล็ดลับของการทำต้มยำนะ
มะนาว
หลายหลายบ้านอะชอบใส่มะนาวตอนที่มะนาวมันเดือด แล้วมันทำให้มะนาวอะ
ขม
ขมต้องปิดไฟปุ๊บแล้วค่อยใส่มะนาว
ไม่ใช่ ปิดไฟใส่ก่อน
ใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า
จะเข้ามุ้งนอน
ถึงคนชื่อฉันธนา ที่เคยสบตากันเป็นประจำ
อุ้ยน่ากินแล้วอะ
แล้วก็ปิดไฟโป๊ะแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไป
โอ้อุ้ยอร่อย
แม่ใส่ผงชูรสได้อีก
แต่ผงชูรสอีก ขอร้อง
ไอ้เหี้ย
อีกอีกอีกคุณพุทธ
พอแล้ว
เรามันผงนัวอยู่แล้ว อุ้ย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 
วิยา
เจวี่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มึงน้ำมันมันเยอะ น้ำมันมันเยอะ
เฮ้ย
ผมถ่ายไว้
วี
เชฟพี่กระทะรั่ว
ไข่เจียวชะอมเสิร์ฟได้แล้วค่
นัว
โห
ะ
เราหน้าที่ชิม
อะ พี่สาว พี่สาวไง
อุ้ย ดูไข่ชมนี้ดิ ร้อนร้อนร้อนฮะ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 
ทำชั้นเดียวแต่
ได้รับหน้าที่นะคะ จัดจานจ้ะ สวยมากค่ะ อันนี้หน้าอีสุดๆ
พอแล้วเนาะเลิศพอแล้วพี่สาว
มึงตักน้ำอาจจะไม่เหลืออยู่แล้ว มึงก็ตักน้ำไปเยอะ
อุ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
มึงไม่เผ็ดเลยอะ
ไม่อะมันเผ็ดแล้วอะมันเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวแล้ว
กินไปอย่าบ่นกินไปอย่าบ่นแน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 น
มึงบอกเปรี้ยวแล้ว
แนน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 
มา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 
เริ่มเลย เริ่มเลย
โนนัวนะคะทุกคนเทป
ผักหมดผักหมดผัก
ไหน
นี้
หมด
หมูก้อนทอดค่ะเฮ้ยหมูก้อนอร่อย ออกหวานอร่อยมึงอร่อยหมูก้อนอร่อยมาก
ไหนขอชิมไข่ชะอมก่อนหนึ่งหูอร่อย น้ำพริกกะปิเราไม่ได้ทำนะคะ ซื้อสำเร็จ
ขอชิมน้ำแกงมะระเพื่อนนิดหนึ่ง
พูดออกมา
หืม
อุ้ย
ผมผมเลยเฮียเอ้ย
คมเหรอ
มึงชิมยัง มึงชิมก่อนมึงเชื่อกู
ตามมาด้วยยำนะคะ
โจนชิมน้ำแกงมะระอะ
ยำให้เดี๋ยวเบสนะ
มึงเคยได้ยินสุภาษิตที่ว่า
หวานเป็นลม ขมเป็นยา
เอาไปทิ้ง แต่กินได้นะ อร่อย
กินได้ ก็ต้องมาละไง
เออ ถ้าจะกินหวานๆก็ไปกินอย่างอื่น นี่กินขม เน้นขม
ตามมาด้วยผัก มาเป็นต้นแบบนี้ เฮ้ย อร่อยปลาต้นนี้กรอบมาก
ยำอ่ะตอนนี้มันอยู่ห้วยขวาง
ยำอร่อยมากแนะนำให้อ้ำเปิดร้านยำ
ก็เธอมันทำยำอร่อยเนาะ
ควรไหมเปิดร้านยำ
มีลองยังยำเหมือนอยู่ห้วยขวาง
ก็เป็น moment นัวๆนะคะทุกคนกินไปอย่าบ่นเทปนี้เดี๋ยวขอตัวไปกินกันแบบนัวกว่านี้แล้วกันนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครอยากเห็น EP ถัดไปกับสามแม่ครัว ครัวสรวนนะคะ อยากให้มีอีกใน EP กินไปอย่าบ่นก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ แถมกดไลค์ให้หน่อยเป็นกวัญและกำลังใจให้น้องอ้ำกับพี่คณาที่เป็นเชฟใหม่ล่าสุดด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญดูตอนกี่โมงบอกกันเข้ามาด้วยนะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
บาย
ไม่ได้อีดอกมาขอให้เขาช่วยเหลือแล้วก็จะมาพูดอย่างนี้เอาคณะไม่อินอ่ะน้องนู่นนี่นั่น มึงเป็นใครอีแก่
ให้พริกติดฟัน อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อย ได้ เจ๊อ้ำ.